ครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยวันนี้เที่ยงตรงไม่มีอะไรผิดเพี้ยน ก็ ID นี้เพิ่งสร้างได้ไม่ถึงเดือนนะครับ <laughs> ฟรีจ๋าเลย สุ่มเกียร์คริสต์มาสกัน 2,000 รูบี้ ผมมีการันตี อยู่ไอ้ 5,000 ครับ ผมสุ่มไปแล้ว 3,000 ไม่ได้อะไรเลย ไหนอะ นี่ ลุ้นกันนะครับ ผมขออะไรก็ได้เกียร์คริสต์มาสนี้ เพื่อทีมของผมได้ไปต่อนะครับ แต่ก่อนการันตีขอ 8 ดาวเลย <laughs> ไปกันรอบแรก มาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ดองกันอีกยาวๆครับ เปิดปีหน้าแล้วกัน กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เอาดี ไม่ใช่ละ 2 รอบไม่ใช่ละ ไปต่อหรือเปล่าไม่ เฮ้ย โคตรเกลือทุกคน เล่ เราไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมว่ะ อย่างนี้ผมไม่น่าจะได้ไปต่อนะ เกลือจริง ดูดิ มาแค่2 โอ้โห เอาเลยก็เอาเถอะ อ้าว คนถล่มเปิดกันนะครับ เกลืออย่างนี้ เกลือจัดเลยทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว สุด7ครั้งปฏิหาร2 3 4 5 6 7ครั้งแล้วเปิดครั้งที่8บายสบัง โอ้ ไม่เกิดครับผมไอดีนี้ มาเรามีการันตีรอบโคลาโบกันนะครับ เด้ง5ทีพอ 1 2ขอ8ดาวนะครับ 3 4แล้วรอบที่5โอ้ ดองบี้กันยาวๆครับทีนี้